ครับสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยว ก็จะมาอัปเดตเจ้าคันนี้นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย พอดีว่าได้ทำการผ่าเครื่องมาแล้ว นี่กองแมะอยู่นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเครื่องตัวนี้นะ เพราะว่าเครื่องตัวนี้น้ำมันเครื่องมันแห้งผมก็ไม่รู้ว่ามันแห้งได้ไงเดี๋ยวพาไปดูไปความเสียหายของเครื่องเนี่ยถ้าเรารวมทุกจุดนะทุกจุดของทุกจุดเลยนะครับในเครื่องนะเอาในเครื่องก่อน อันนี้ผมเพิ่งไปลงกลึงมา ว่าเอาอันนี้ไปทำเกลียวนะครับ นี่ เอาเสาตีนเสื้อไปทำเกลียวมานะครับ เห็นว่าทางโรงกลึงอ่ะเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันขาดคาด้วยนะมันไม่ใช่ถอนออกไปเฉยๆนะเว้ยมันขาดคาเขาต้องเจาะแล้วก็ตาบอย่างนี้นะครับ แล้วฝาอันนี้ฝาก็ไปทำมาฝาโกงด้วยนะโกงด้วยคือผมไปนั่งลงกลึงอยู่พักหนึ่งอ่ะก็ว่าเอ๊ะทำไมเขาปาดฝามานานจังวะ อันนี้ก็ปาดไปไม่เยอะนะครับปาดเรียบเฉยๆ แล้วก็ขยายเบ้าให้รับกับลูกสูบนะครับอันนี้ฝาโกงเลยนะเห็นสภาพมันอย่างเงี้ยแม่งโกงด้วยนะเว้ย นะ แล้วก็ เสื้อสูบนะครับเสื้อสูบตอนนี้อยู่โรงกลึงเพราะว่ามันต้องเชื่อมตาน้ำนะครับเชื่อมตาน้ำ ทีนี้แถวนี้มันไม่มีตัว ไม่มีร้านเชื่อมมิเนียมนะครับก็เลยต้องทิ้งไว้แล้วก็รอพักหนึ่งแล้วก็พร้อมคว้านเลยนั่นแหละ นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเนี่ยก็คือคลัตช์เอาอันนี้ก่อนก็ได้ คลัตช์ไหม้นะครับมันไหม้ทุกแผ่นเลยอ่ะเห็นไหม พอน้ำมันเครื่องมันแห้งคลัตช์มันก็เลยแห้งไปด้วยมันก็เลยไหม้พอมันไหม้เนี่ยมันก็ลื่นนะครับใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนยกชุดแล้วนี่รังคลัตช์ตอนนี้ผมสั่งมาแล้วแต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะครับ ทีแรกก็ว่าจะย้ำแหละจะเอาไปย้ำแต่ผมว่าไม่เอาดีกว่าวะ ผมกลัวว่ามันจะมีปัญหาตามมาแบบสมมติว่าเราเอาไปย้ำใช่ป่ะแล้วลุงกึงบอกว่ามันย้ำไม่ได้นะมันเป็นตรงนี้ตรงนั้นนะผมก็เลยว่าเฮียซื้อใหม่เหอะ <laughs> ซื้อยกใหม่ดีกว่านะครับเนี่ย นะไม่ชัวร์กับตัวนี้ก็เลยซื้อใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้พวกมัดไฟยังใช้ได้แล้วก็แผ่นลีดนะ นี่นะครับแผ่นลีดอ้าทุกแผ่น6แผ่นอ้าทุกแผ่นนะครับข้อหลวม นะครับ ได้ยินเสียงอยู่ไหม โอเคไม่ได้ยินไม่เป็นไรมือผมก็ไม่ว่างซะด้วย นะข้อหลวมและอีกอย่างไฮไลท์ท่านผู้ชม ไฮไลท์ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะ แข้งฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแข้งไม่มีปัญหาอะไร นี่ ชุดเกียร์นี่หนักหนักเลยผมบอกเลย ปกติชุดเกียร์คือมันก็ต้องมีน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยงตลอดถูกป่ะพอน้ำมันเครื่องไม่มีเนี่ยถามมันขี่ได้ไหมมันขี่ได้ครับ แล้วก็เคยได้ยินคำพูดของใครไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ว่า2จังหวะ ไม่มีน้ำมันเครื่องขี่ไปก็ไม่พัง อ่ะ จริงจริงอยู่ที่มันไม่พังแต่ว่าระบบภายในช้ำนะครับนี่ท่านผู้ชมดูนี่ เฟืองเกียร์นะครับ เกือบทุกตัวที่เป็นตัวตาม เกือบทุกตัวหลวม เห็นไหม จริงๆอ่ะไอ้พวกเฟืองพวกเนี้ยมันจะขยับได้อยู่แล้วเว้ยเพียงแต่ว่ามันจะขยับได้น้อยแต่เนี่ยคือดูดิ จะเป็นเฉพาะเฟืองตามนะครับเฟืองขับไม่เป็นเนี่ยเป็นทุกตัวเนี่ยดูดิ เห็นไหม นี่ เป็นทุกตัวที่เป็นตัวตามนะครับตัวไหนตามเป็นหมด ตัวนี้ยังแน่นอยู่ แน่นอยู่นิดนิดนิดหน่อยหน่อย นะครับเป็นทั้งสองตัวเลยนะเป็นทั้งสองราวเลย นี่ราวนี้ก็เป็นนี่ นี่ เห็นไหม นี่ตัวนี้ก็เป็น อันไหนที่เป็นตัวตามเป็นหมดตัวนี้ไม่เป็น นี่ ตัวนี้เป็นตัวตามมาวะ ตัวนี้ก็ตามนะตามมาวะ คือถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหม มัน จริงๆปัญหามันไม่มีหรอกมันใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันจะดัง เดี๋ยวผมให้ดูชุดเกียร์ที่มันปกตินะ นี่ ชุดเกียร์ที่มันปกตินี่ เอาแค่ข้างเดียวพออันนี้น่าเป็นของ TZ มั้ง ตัวนี้ของ Vrr นะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนี่นะ นี่ เอาแค่ตัวนี้นะเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ นี่เห็นไหม นี่มันโยกเห็นป่ะได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวผมจับดีๆให้ ถ้าเสียงไม่เข้าก็ลองเงี่ยหูฟังหรือเปิดเสียงดังๆดูนะครับ อ่ะดูตัวนี้ เห็นไหม เนี่ย ขนาดสภาพมันเก่านะเว้ย ตัวเนี้ยสภาพเก่ากว่าตัวนี้นะ สภาพดูแย่นะดูฟัง เนี่ย เห็นนะ แทบไม่มีเสียง นี่ตัวนี้นี่ บางทีว่า เรามองผ่านกล้องเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับถ้าได้สัมผัสดีๆแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าความแน่นนี่มันต่างกันมากอารมณ์มันประมาณว่าข้างในเนี่ยบางตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดมันอาจจะมีเหมือนบูททองเหลืองอะ่ะเหมือนนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าจำไม่ได้ มันอาจจะมีนะครับทีนี้พอไม่มีน้ำมันเครื่องแม่งก็สีกันข้างในเนี่ย ทีนี้มันก็เกิดอาการหลวมนะครับมันก็กินกันเองอะ่ะเนี่ย กินกันเองจนเกิดอาการหลวมนะครับถามว่าใช้งาน มันมีผลอะไรต่อการใช้งานไหมเกียร์จะแตกไหมไม่แตกครับเกียร์ไม่แตกเพียงแต่ว่าเสียงมันจะดัง แล้วมันจะหอนผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะหอนยังไง แต่ถ้าให้พูดนะให้พูดว่ามันอาการแบบไหนถ้าใครขี่รถสายพานจะรู้ดี รถสายพานเฟืองท้ายหอนยังไงเฟืองเกียร์หอนอย่างนั้น นะครับอารมณ์จะประมาณนั้นเลย ก่อนนี้ทำการผ่าเครื่องมาแล้วล่ะ เช็คลูกปืนชิบหายหมด <laughs> นะครับ ลูกปืน balance นี่หนัก มันโยก จะได้ยินเสียงไหม นะลูกปืน balance นะครับก็คือลูกปืนเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ทั้งเครื่องเลยนะครับแล้วก็มีปั๊ม auto lube นะปั๊ม auto lube ที่แจ้งไปนะครับว่ามันแตกอันนี้ขี้เกียจงัดขึ้นมาให้ดูนะ พวกราวเกียร์ ไอ ขาเตะเกียร์ก็ยังใช้ได้นะครับยังไม่พบเจอปัญหาอะไรนี่แล้วลูกปืนที่ผมอย่างที่ผมคิดเลยว่าคลัตช์มันแปลกๆมานะครับ มีลูกป๋องแปงอยู่2ลูกนะปกติมีลูกเดียวนะครับ นี่มี2ลูกก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ใหม่นะครับ ใส่ไปลูกเดียวแล้วก็ตั้งคลัตช์ใหม่ก็โอเคนะครับ แล้วก็ซีลเนี่ยรั่ว นะครับเยิ้มเลย อันนี้เหมือนจะเปลี่ยนมาใหม่อยู่นะตัวเนี้ยเปลี่ยนมาใหม่อยู่ เครื่องคันเนี้ยผมดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่เคยผ่า เพราะดูจากหัวน็อตเนี่ย หัวน็อตเนี่ยมันไม่ช้ำเลยนะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งช้ำมันจะมีตัวหนึ่งช้ำมากผมต้องสกัดออก นะครับมันเหมือนเครื่องไม่เคยผ่ามันเหมือนกับว่าเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย น็อตมันอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกับว่าเขาจะผ่าเครื่องมั้งหรือไงไม่รู้แหละตัวนี้เอาไม่ออกไม่เอาออกแม่งเลย <laughs> มีตัวนี้ตัวเดียวที่หัวช้ำแล้วก็น็อตเนี่ยไม่เคยผ่าหรอกเครื่องตัวนี้ไม่เคยผ่าจริงๆเพราะว่า ผมพยายามเอาตัวนี้ออกเนี่ยน็อตจานไฟ2ตัวเนี้ยแน่นมากนะครับ มันไม่เคยผ่าเลย ไม่เคยผ่านมือหมอมาเลยแล้วเนี่ยดูนี่ดิ ข้างในเนี่ยมันมีพวกเศษขี้ดินอะไรไม่รู้มันเหมือนแมลงนะท่านผู้ชม เหมือนมีตัวแมลงเข้าไปทำรังเห็นไหมนี่ผมก็ขูดออกไประดับนึงแล้วเนี่ยเห็นไหม เหมือนมันเข้าไปทำรังอ่ะแล้วมันก็เข้าไปอุดตันตรงนี้มันก็ไม่น่าจะใช้อะไรหรอกเนาะ นะครับ อ่ะ ก็ เนี่ยแล้วลูกสูบเนี่ยก็ร้าวเนี่ยอย่างที่ว่าไปนะครับ คันนี้ความเสียหายเนี่ยเสียหายทั้งเครื่องเลยนะพูดง่ายๆแม่งเสียหายทั้งเครื่องแบบภายในเนี่ยแม่งอะไรที่เปื้อนน้ำมันในเครื่องอ่ะคือชิบหายหมดนะครับมีภายนอกก็ไม่เอาชุดไฟไม่เสียหายนะครับ ชุดไฟยังใช้ได้นะแต่ว่าสายไฟกับไอ้นี่ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะก็มา สรุปความเสียหายประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ว่าจะอัปเดตความคืบหน้าว่าเราจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวก็แข้งเครื่องนี้ผมทำความสะอาดให้ ใครสนใจจะส่งมาทำก็ได้นะ ส่งมาทำคือผมรับหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้รับนะครับรับทำแม่งทุกรุ่นนะแต่ก็ มาช้าๆกันหน่อยแล้วกันนะเพราะคันนี้มันยังจอดอยู่แล้วมันยังไม่มีที่จอดแล้ว <laughs> นะครับเต็มอ่ะโอเคก็คลิปนี้ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอ่ะคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับอย่าลืมติดตามมาด้วยล่ะ